การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเรายังมีหวังอยู่ไหมอาจารย์
คือความหวังนี่มันต้องมีได้อยู่เสมอนะ แต่สำหรับใน ในในรัฐบาลเนี้ย ซึ่งเหลือแค่สองปีกว่าๆเนี่ย แล้วก็สวก็ยังมีเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยนะ ชุดนี้อยู่ก็ยังกกตก็ยังทำอะไรไม่ได้เนี่ย เขาก็เดินหน้าเขาต่อไปเรื่อยๆเนี่ยสวชุดนี้เขาไม่ยอมให้แก้หรอก ในเมื่อสวไม่ยอมให้แก้ต่อให้พรรคไหนก็แล้วแต่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไม่เป็นรัฐบาลเนี่ย ถ้าไป ถ้าไปอะไร ไปโน้มน้าวให้สวเขาเห็นดีเห็นงามด้วยไม่ได้มันไม่มีทางแก้ได้ เพราะมันต้องเราต้องต้องมีสวต้องหกสิบเจ็ดคนน่ะอย่างน้อย เห็นดีเห็นงามด้วยมันถึงจะผ่านในแต่ละวาระได้ร่างแก้รัฐธรรมนูญนะ เพราะฉะนั้นใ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 นอีกสองปีข้างหน้าเนี่ย ผมมองไม่เห็นว่ามันจะมีทางแก้ได้ยังไงถึงแม้ว่าพรรคประชาชนเขาจะยื่นแก้เข้ามาแล้วนะ มันก็จะเหมือนครั้งก่อนๆที่ผ่านมา ก็ไปตกที่สวนะ